สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชดาเทศแก้วเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงนิรชาถิ่นนอกเลขที่ สิบแปด ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงปรวรรณอันภักดีเลขที่ สิบเก้า ค่ะ พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการเกิดขึ้นของสปริงค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปการทดลองของพวกเรานะคะ เพื่อนๆทราบกันหรือไม่คะว่าคลื่นเกิดจากอะไร และคลื่นในชีวิตประจำวันของพวกเรา เพื่อนๆเคยเห็นคลื่นชนิดไหนกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของคลื่นกันก่อนดีกว่าค่ะ หนึ่ง สันคลื่นคือตำแหน่งสูงสุดของคลื่น สอง ท้องคลื่นคือตำแหน่งต่ำสุดของคลื่น สาม แอมพลิจูดคือระยะจากสูงสุดของคลื่นวัดจากตำแหน่งสมดุล สี่ ค่าคือช่วงเวลาในการสั่นหนึ่งรอบของอนุภาค มีหน่วยเป็นวินาที ห้า ความถี่ คือจำนวนรอบที่อนุภาคสั่นในหนึ่งวินาที มีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือเฮิรตซ์ หก ความยาวคลื่นคือระยะทางที่คลื่นไปได้ในช่วงเวลาของหนึ่งคาบ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอคลื่นอีกหนึ่งชนิด ที่พบในชีวิตประจำวันของพวกเรา นั่นก็คือคลื่นในขดลวดสปริงนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราจะมาอธิบายการเกิดขึ้นในขดลวดสปริง ในแนวการหดตัวและขยายตัวออก เราจะมาดูกันว่าคลื่นชนิดนี้จะเป็นคลื่นตามขวงหรือคลื่นตามยาว ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
จากวิดีโอการทดลองของพวกเรานะคะ เราจะเห็นได้ว่าการหดตัวและขยายตัวของขดลวดสปริง เมื่อเราแทนด้วยอนุภาคของตัวกลาง นั่นก็คือเชือกฟางที่ผูกไว้นั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆได้สังเกตกันไหมคะว่าเชือกฟางของเรามีลักษณะการเคลื่อนที่อย่างไร เคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือสั่นอยู่กับที่ เพื่อนๆลองตอบคำถามของพวกเราดูนะคะ มาดูคำตอบของพวกเรากันนะคะ อนุภาคของตัวกลางนั่นก็คือสปริงที่เราได้แทนด้วยเชือกฟาง สังเกตได้ว่าเชือกฟางมีทิศทางการสั่นอยู่กับที่ ในขณะที่ขดลวดสปริงมีทิศทางการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เมื่อเราบีบอัดขดลวดสปริงให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิม จะพบว่าคลื่นก็จะมีทิศทางการเคลื่อนที่กลับมาในลักษณะเดิม ซึ่งคลื่นประเภทนี้จัดได้ว่าเป็นคลื่นชนิดตามยาว ซึ่งทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวกลางเคลื่อนที่ไปในแนวเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของคลื่นนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอการเกิดขึ้นในขดลวดสปริงในแนวยืดขยายไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับชมจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอของพวกเราไม่มากก็น้อย หากเนื้อหาในภาพและการอธิบายผิดพลาดประการใดกลุ่มของพวกเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ